บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน รวมอยู่อย่างสมบูรณ์ในตัวเองตั้งแต่หน่วยปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานดึงดูดบอกเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ดึงดูดบอกเกิดเข้าศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บอกเกิดเกิดขึ้นหรือสร้างขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อย่างสมบูรณ์ โดยต้นแบบ หน่วยปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เกิดใหม่ๆขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในแต่ละหน่วย ที่เกิดใหม่ๆเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน อย่างสมบูรณ์ในตัวเอง รวมกันอยู่เป็นทะเลมหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณส่วนกลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ เป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบอกเกิดใหญ่ ของนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลาง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นศูนย์กลางของการเป็นชีวิต เป็นอย่างอยู่ เกิดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆขึ้นอย่างต่อเนื่อง คือหน่วยใหม่ๆของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นธรรม รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รวมกันเป็นกระแสเดินทางไปตามเส้นทางสายกลางของ ทุกท่อทานบุญทั้งที่มีวิญญาณธาตุ และไม่มีวิญญาณธาตุ ครอบคลุม ทั่ว ทั้งนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ในส่วนที่เป็นที่ อยู่ของ ท่อทานบุญ แบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ส่วนของท่อทานบุญ ที่ถูกสร้างขึ้น จะอยู่ส่วนนอก ของ อู่ทะเลบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ที่ รับรู้คือคนสัตว์สิ่งของณปัจจุบัน ที่อยู่ในยุคกาขาว เป็นท่อทานบุญ ที่เป็นเส้นทางให้บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไหลเวียน เพื่อเข้าถึงธรรมทั้งหลาย ทั้งที่เป็นบุญบารมีและที่ไม่ใช่ ธรรมที่เป็นบุญบารมี เปลี่ยนธรรมทั้งหมด ทั้งธรรมที่เป็นบุญบารมีและธรรมที่ไม่ใช่บุญบารมี ธรรมที่ไม่ใช่บุญบารมีที่รับรู้กันคือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง หรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เอื้ออาทร ไม่เมตตาไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรม โลภโกรธหลง ธรรมทั้งหมดนี้ ถูกดึงดูดบอกเกิดด้วยหน่วย ทุกหน่วย ขนาดเล็กที่สุดของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโส สามารถ บอกเกิดเกิดขึ้นใหม่หรือสร้างขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้อย่างต่อเนื่องมาตลอด ทุกหน่วยที่เกิดขึ้นใหม่ ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในแต่ละที่ที่เกิดขึ้นใหม่ เดินทางเป็นกระแส เข้าสู่ศูนย์รวมณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อดึงดูดบอกเกิดอย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นใหม่หรือถูกสร้างขึ้นใหม่ ให้เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ได้จากการรวม ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในทุกที่ ที่เกิดบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆวงจรเกิดขึ้นนี้เป็นวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะเกิดตั้งแต่ตำแหน่ง ละเอียดสุดคือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพิ่มขึ้นรวมเป็น ทะเลมหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บางส่วนรวมเป็นกระแสเดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง ไปยังตำแหน่ง ของท่อทานบุญ ที่ประกอบธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เป็นท่อทานบุญทั้งหมด กระแสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไปตามเส้นทางสายกลางไปถึงตำแหน่งหยาบสุด จากตำแหน่งหยาบสุด บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดบอกเกิดธรรมทั้งหมด ทั้งที่เป็นบุญบารมีและที่ไม่ใช่ธรรมที่เป็นบุญบารมี หรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เป็น หน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหรือหน่วยใหม่ๆของรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รวมกันเป็นกระแส เดินทาง ตามเส้นทางสายกลาง เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นตำแหน่งละเอียดสุด เพื่อการดึงดูดบอกเกิดที่สมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดบอกเกิดเกิดขึ้นใหม่หรือสร้างขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่สมบูรณ์ขึ้น เรื่อยๆ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ได้จากการรวมผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในทุกที่ หรือจากการรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆในทุกที่หรือจะเกิดจากการรวม ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ในทุกที่ เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ใหม่ๆเป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิตใหม่ๆ รวมเป็นกระแส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเดินทางตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ เดินทาง ไปตามท่อทานบุญทั้งหลายที่เชื่อมโยงกัน การทำงาน นี้คือการทำงานหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดการทำงานตั้งแต่ ตำแหน่งที่ละเอียดสุดคือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกไปถึงตำแหน่ง หยาบสุด คือตำแหน่งจักรวาลมนุษย์ ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลประกอบธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบขึ้นเป็นท่อทานบุญทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในจักรวาลมนุษย์ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นการทำงานในส่วนละเอียดสุดไปถึงส่วนหยาบสุดส่วนหยาบสุดไปถึงส่วนละเอียดสุด เป็นการทำงาน ทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดการไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลครอบคลุมไปทั้งนิพพานธรรมใหญ่ หรือเกิดการไหลเวียนของธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ครอบคลุมไปทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ใช้ ธรรม โลภโกรธหลงบิดเบือนปิดบังซ่อนเร้นข่มขู่ หลอกต้มตุ๋น ไม่ให้รับรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลหรือไม่ให้รับรู้ถึงธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรมที่ทำให้ทุกท่อฐานบุญ สุขเจริญสำเร็จของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขึ้น อยู่ตลอด ทุกท่อฐานบุญจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ นึกถึงณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นตำแหน่งของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ครอบคลุมไปทั่วทั้งนิพพาน ธรรมใหญ่ เพื่อการ ขยายนิพพานธรรมใหญ่ ด้วยการพัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ให้ถูกดึงดูดบ่อเกิด เกิดขึ้นใหม่หรือสร้างขึ้นใหม่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ได้อย่างสมบูรณ์ทั้งหมดให้นิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรมบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ เป็นการเกิดยุติธรรมยุติการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลาย เหลือเฉพาะธรรมที่เป็นบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหรือเหลือเฉพาะธรรมที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นการเกิดขึ้นของยุทธ ติธรรมเป็นการเกิดขึ้นของ ยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอดเป็นความมั่นคงของนิพพานธรรมใหญ่ อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ อย่างยั่งยืนเป็นสุขเจริญสำเร็จ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด มีตัวตน เที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายเป็นสุขเจริญสำเร็จ ของชีวิตนิพพานธรรมใหญ่ที่อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ด้วยการดำรงอยู่ ของหน่วยปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล และหน่วย ใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด อย่างยั่งยืนเที่ยงแท้มีตัวตนไม่เสื่อมสลาย เป็นสุขเจริญสำเร็จ ของชีวิตนิพพานธรรมใหญ่ที่อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ตลอดไป